สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการขี่จักรยานยกล้อด้วยภาพนะครับ แป๊บหนึ่งนะ นี่คือขั้นแรกเลย นี่ครับ เราจะเห็นว่า นี่คือคนใช่ไหมครับ เตรียมตัวจะยกละ วิธีการยกก็คือให้ปั่นช้าๆนะครับ ไม่ต้องปั่นเร็วมากแบบนี้ ไม่ต้องปั่นแบบนี้ การปั่นช้าๆทำให้เราตั้งตัวได้ครับ นี่ครับ นี่คือภาพคร่าวๆนะครับ แขนตรงนี้ยังไม่ต้องแขนตรงครับ แขนงอไว้ก่อน เตรียมตัวที่จะยก กดไว้ครับ บันได นี่ครับ บันได ภาพต่อไปเลย นี่คือเวลาเรายกล้อแล้ว นี่ครับถ้าดูจากภาพที่แล้ว คือเรา โอ้ยเหี้ย นี่ครับ คือเราดึงขึ้นมา คือเราดึงขึ้นมาแล้ว ทีนี้ หลังจากเราดึงขึ้นมาแล้ว ให้แขนเหยียดตรง
ได้แรงไม่ได้แรง
แขนเหยียดตรง
แรงนะ
ตอนปั่นน่ะ ให้ทิ้งน้ำกดน้ำหนักลงบันไดให้แรงกว่าตอนที่เราขี่
ข้าวรู้วันนี้
ยังตอนที่ยังไม่ยก ทีนี้ เราต้อง
ดูลั่งไง
ยกขึ้น อย่างนี้พร้อมกับ กดน้ำหนักตรงบันไดครับ พอกดได้แล้ว เวลาที่เราจะไปตรงแบบนี้ ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจครับ เนี่ย พอเราต้องขับขี่เร็วๆหน่อย ตอนยกล้อต้องขี่เร็วกว่าเดิม พอยก ถ้าเกิดเราจะทรงตัวแล้วให้อยู่นานๆนะครับ ก็นี่ครับ สมมุตินะ นี่คือเรากำลังเอียง ฟืด เอียงไปด้านขวา นี่คือขวาของผมนะครับ เรากำลังจะเอียงไปด้านขวา ให้เราเอนตัวไปด้านซ้าย ไม่เชิงเอนสิ เข่าครับ ชี้ไปด้านซ้าย แขนต้องตรงด้วยนะครับ ที่สำคัญ ถ้าเกิดทรงตัวแล้วคิดว่าจะหลุดก็ เรามีเบรกไว้ทำไม เราก็กดเบรก เบรกหลังนะครับ ไม่ใช่เบรกหน้า เบรกหน้าไม่เกี่ยวเลย ต้องเบรกหลังกดเบาๆนะครับ เดี๋ยวกดแรงเดี๋ยวเราหลุดจากตัวรถ <laughs> ก็แค่นี้นะครับ ไปแล้วครับ